วันนี้อยู่กับรายการ Yes or No นะครับผมแฟนแบบนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผม ถ้าเกิดไปต่อชู yes ไม่ไปต่อชู no นะครับผมโอเคโอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับดาว TikTok นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวก่อนนะครับผมว่าชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าค่ะ
น้องเจ้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับผม
ชอบเต้นเหรอพี่ชอบเต้นแต่ว่าชอบเต้นกับเพื่อนๆนะ
อ่าเต้นใช่ไหม อ่าเต้น feel แบบไหน
ส่วนมาก
feel แบบ cover dance หรือว่าแนวแบบเต้นแบบในผับหรืออะไรยังไง
เต้นไปในผับเปิดเฮนนี่
<laughs> ปังอ่าโอเคโอเคคำถามแรกนะครับผมเขาไม่หล่อไม่รวยแต่ไม่เคยทำให้เสียใจ
cover
เอาอะไร yes อ่าทำไมถึง yes
อุ๊ยแต่ว่าเขาเป็นคนดีไงมัน
อืมเป็นคนดี
ทำให้เราใจฟูก็ได้
อ่าโอเคครับผม
สงสีสงใจจริงกับพี่
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีแต่ว่าเรื่องอย่างว่าเขาไม่เก่ง yes yes ด้วยโอ้สุดยอดเลยทำไมถึง
Yes
yes
ก็เดี๋ยวถึงเวลาเราเรียนรู้ไปด้วยกันก็ได้
อ่าโอเคโอเคครับผมเขาชอบยืมเงินเรา
No no
no อ่าทำไมถึง no
มี moment ที่เขาแบบ
ไม่ให้เราใช่ไหมอ่า
ให้เราดูแชร์แชร์กันแชร์แชร์กัน
อ่า อ่าโอเคครับผมเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยรักษาคำพูดเช่นเวลานัดว่าจะไปกินข้าวแต่ว่าชอบเทก็ต้อง no แล้วกูถามทำไมวะ
No มันเสียใจนะแล้วเราแบบถ้าเกิดว่าชอบแล้วแล้วเขามาสายอ่ะนิดหนึ่งร้องไห้แล้วนะ
อ่ะกี่นาทีร้องไห้
สักครึ่งชั่วโมงเริ่มเคลียร์อ่ะหนูหนูให้ late นิดนึงได้
อ่า โอเคครับหนุ่มๆฟังไว้ครับถ้าเกิดจะจีบน้องเจ้าครับห้ามสายเกินครึ่งชั่วโมงนะครับผมมึงสายได้แค่ยี่สิบเก้านาทีนะจำไว้ เขาติดหนี้เรามีเงินนะแต่ว่าไม่คืนแต่ว่าเอาเงินไปเที่ยว
No ค่ะ
อ่าทำไมถึงโน
คุณมีเงินแล้วคุณไม่พาเราไปเที่ยวแต่คุณไปเที่ยวเองอย่างเงี้ยแล้วเอาเงินเราไปเราไม่คืนไม่น่ารักแล้ว
เขาชอบป้อนข้าวเราแต่พอเราไม่ให้ป้อนเขากลับนอยเรา yes อ่าก็คือ
จริงๆหนูชอบอยากแกล้งแกล้งนิดนึงหยอก
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่นอยเลยอ่ะแบบประมาณว่าน้องเจ้าจะทำอะไรเขาก็ไม่ตาม
ๆสำหรับหนูถ้าไม่น้อยนี่คือแบบเริ่มคิดแล้วนะชอบเราจริงวะเนี่ยเรา
หลักคิดกับกันเขาเป็นคนที่แบบขี้นอยไปเลยแบบว่าเอะอะก็นอยมีคนมาตามน้องเจ้าเขาก็หึงยอดฟอน้องเจ้าขึ้นหนึ่งคนก็ถามเช็คว่าไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครไอ้นี่ ใครอะไรอย่างเงี้ย
Oh my god.
อันนี้รับได้ไหม
จริง
รับไม่ได้อ่ะ
ก็คือจะนอยไปหมดทุกอย่างอันนี้มันน่าจะคุยกันยากหรือเปล่า
อืมอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาเขาอาจจะงี่เง่าแต่ว่าเขารักจริงอย่างเงี้ย no
คุยกันด้วยเหตุผลเราจะมานั่งปรับจูนกันดีกว่า อย่างที่บอกว่าท่านนอยแบบว่าไม่มีเหตุผลอะไรก็นอยอะไรก็นอยอย่างเงี้ยมันจะยากหรือเปล่านะ
อืม
อะไรอย่างงี
อ่า
้
โอเคครับผมก็อ่าเดี๋ยวให้น้องเจ้าฝากวาร์ปหน่อยครับผม
ไอ จี นะคะก็เจ้ารัศาค่ะ J O W underscore R A C H S A ค่ะ ส่วน TikTok นะคะก็คือเจ้า R S เจ็ด J O W R S เจ็ด ค่ะ
ใครที่เป็นสายแดนซ์นะครับผมติดตามช่องน้องเจ้าได้เลยครับผมน้องเขาเต้นเก่งครับอันนี้รับประกันเลยครับผมโอเคครับผม เออ